สวัสดี ท่านสมาชิก เอ้ยท่านผู้ชมมันมาสมาชิกอะไร <coughs> ในวันนี้ ก็ฟาร์มสำเร็จแล้วนะครับ ฟาร์มสำเร็จแล้วนะสำหรับอุลตร้าแมน กิงกาสโตเรียมคัสตอม มัวซั่วไป เรากด อัพเรียบร้อย อุลตร้าแมนกิงกาของเรา พลังอะไรอะไรก็เยอะแยะอยู่ มันไม่มีเสียงอะไรหรอวะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย อุลตร้าแมนกิงกานี่เป็นแสงสว่างนะครับ อุลตร้าแมนซีโร่บิยอน อันนี้มั่ว อันนี้มั่ว มันก็มีเสียงอยู่นี่หว่า เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเสียงไม่ค่อยมีเลย สู้กับจากลา จากเลยนะครับ และตอนนี้เกมก็ยังไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ อุลตร้าแมนเซต เบต้าสแมัชก็ไม่ขายแล้วนะครับ เลิกขายแล้ว เขาไม่ขายของแล้ว เฮ้ยอย่าทำพี่อนาเคนะพี่เก่งนะพี่เก่งนะ กิงกะซอสเออ เอาอะไรวะ โอไทฟโตเรียม จัดการคนเดียวเลยเหรอ ไม่แบ่งพี่เลยนะ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม จิ้ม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  สวยย่าเออมาแต่ฟังแวด อย่าทำพี่อ่ะจิ้ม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 จุ่มจิ้มจุ่ม มาแล้วเหรอจักเลอ จักลาดจักเลอ แม็กมีมีเฟง กิกะไซโคน กิงกะจิ้วจิ้ว กิงกะกิงกิง กิงกะแมน กิงกะแมน กิงกะแมนเอื้อ กิงกะแมนคืออะไรวะ What the hell ตอนนี้ละ กิงกะคอชชูส เออ กิงกะแมวกิงกะแมว เออเออท่าอะไรไม่รู้ ท่าอะไรก็ไม่รู้เท่ดี อาจิกอาจึกงึกจึกกึกกึกกึกเรียบร้อยจบสิ้นตายจบจบเกม ชัว อาชัวชัวชัว อุลตร้าแมนกิงกะ กิงกะ ที่ไม่ใช่กิ้งก่านะครับ กิ้งก่านะไม่ขี้กระปอม อะไรวะ <laughs> การ์ดแคปซูลเอาป้าย อย่าใส่ไว้นะครับ อย่าใส่ไว้เราลืมเราลืม ลืมเลยชิบหายไป คนต่อไปที่ผมฟาร์มเป็นใครวะ โอ้นี่ไง อุลตร้าแมนฟูมาตอนนี้ก็หกดาวแล้วนะครับ สำหรับพี่เทพฟูมะของเรานะครับนะ ที่จีบ ที่จีบกีโจไม่ได้นะครับ จีบกีโจไม่ติด พี่ซีโร่ก็แย่งไปแดกเลยนะครับนะ อะไรวะเนี่ย อุลตร้าแมนฟูมาเอ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าน้องชาย ลืมแคปซูลไงล่ะ เผลอไม่ได้เลยนะ อนาคิน มันเป็นเจ้าแห่งสายลมมาใช้อะไรวะ เจ้าแห่งสายลมแถวนี้มันมีไงวะเปล่าเนี่ย ใครเป็นเจ้าแห่งสายลมวะ เออ คิคาริ กับ คอสโม ฮีฮีโต ฮีโต นะครับ มันเป็นเจ้าสายลมหรือเปล่าวะ มาดูกันสิว่า พี่เทพฟูมะของเรานั้นเนี่ย จะแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือเปล่า ร้ายกาจและก็ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนเดิมหรือเปล่า เอส เอส อาร์ อุลตร้าแมน วิกตอรี่ มาช่วยพี่เหรอ วิกตอรี่คุงอะ อย่าประพฤติกับพี่เลย ชูริเคน แสงคมเหนือ ชูริเคนฝ่ามืออรหันต์ ชูริเคนฝ่ามือกระแทกหัวควาย ชูริเคนดาบคมแสง ฟิงฟิงฟิง โอ้แยกร่างพันปักษาผม พันปักษาเจ้าวายุ เอ้ยย่า นักสู้พลังข้าวเหนียวทองคำ อืม มีใครได้ดูบ้างแล้วเรื่องนี้ นักสู้พันอะไรวะ ข้าวเหนียวทองคำแล้วอย่างนี้แหละ ถึงจะถามว่าใครได้ดูบ้างแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ดูเลยนะครับนะ <laughs> อะไรเนี่ย เอาแล้วนะ แมนคอสมอส The Man Hikari Aqua Smash Show Aqua Smasher ชูริเคนเนี่ย อื้อฝ่ามือกระแทกหัวควาย เฮ้ยอ่ะ เออเฮีย what the fuck เพฝ่ามือกระแทกวิญญาณ oh my god เอ้ยอะไรว่ามันเก่งขนาดนี้เหรอเนี่ย จักเลยคุ้ง โซยาลูกถีบฟูมะ ชูริเคนแสงคมดาบอื้อยา แยกล่างพันปักษาอื้อ ฟวนใน เออเอื้อ เอื้อกูได้ no my name is fuck you โอ้ยอะชูริเคนเอออะไรเนี่ย เออ โอ้ยสุดเด็ด สุดจัดประหลัดบอก ฟิวฟิวฟิวปิวปัง อุลตร้าแมนฟูมา อุลตร้ามังปูมา อุลตร้ามังปูมาปูมา ปูมาในในดราก้อนบอล อ่ะกูกดถูกไว้ด้วยว่าออกไหมเนี่ย กดถูกแล้วก็กดออกไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสีอะไร มันแหลกๆมันแปลกๆก็เป็นอะไรวะเนี่ย เราเล่นกินกะคนที่ทำผมทำมีตอนนั้นตอนไหนคนไหนวะอ๋ออุลตร้าแมนแซดนะครับ อุลตร้าแมนแซด แค่นั้นเลย อุลตร้าแมนแซดกูอัพเยอะจังวะ <laughs> อัพมันเยอะจังอุลตร้าแมนแซดนะมันแข็งแกร่งอะเนี่ย โหโนโคชิโมลาโมริไทย อ้าวกดผิด โจโนเวกาวกามิไทย อิซุซุกิคาโนเรเตโรทาวาบาราอิซุกุ ฮาเยซิกุ อุลตร้าแมนเซ ต้องเอาต้องเอาคนไหนวะอ๋อนี่ไงสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเกียวบา เออเอาใครต่อวะ เบมตากับเฟสตอนแล้วกันไป เอาให้มันจีนี้เจบังเนียกหน่อย เอาให้มันดูดูดูเดือดเนี่ยนะอุลตร้าแคปซูลมีอะไรใหม่ไหมอ๋อ ไม่มีอะไรใหม่ไม่ได้ของมา แคปซูลไม่น่าอัปเดตนะเว้ยนะมันจบแค่นี้ไอ้แคปซูลนะครับ เสียดายอยากอยากให้มีแคปซูลอีกเว้ยอยากทำต่อ <laughs> อยากทำแคปซูลต่อนะประเด็นนะ มาดูมาดูลีลาของพี่แซดของเรานะครับว่าจะเป็นยังไง ใครจะมาช่วยพี่แชดในการต่อสู้ <laughs> พี่แชด <laughs> พี่แชดแล้วตอนนี้ โอ้โหสิบสองวิเป๊ะด้วยนะ What โอ้อุลตร้าแมนเดรก รอยัลเมกาบัสเตอร์ เฮ้ย มาช่วยได้ถูกคนมากเลย อย่าทำพี่ เซตไลท์ แอโร่ หรือเปล่าวะ เซตเลนไฟเยอร์ปัง หุยอ่ะอันนี้ท่าอะไรไม่รู้ โอ้ย ตัดผนึกตัดมาร แซ่ดอือแซ่ด ตายอย่างเนี้ย เซตไลท์แอโร่ อุ้ยจักเริ่มชักดาบแล้ว มันจะฟันหัวเราแล้ว no อุลตร้าแคปซูลอะไรไม่รู้อะลืม สัตว์ประหลาดกิ้งกา สัตว์ประหลาดเซตรอน ไดเมียว แซดไลท์แอโร่ เซตเลนไฟเยอร์ปึ้ง จ้ว ชั่วฝ่ามือกระแทกหัวควาย จ้วจ้ว เฮ้ยจักเริ่มมันเอาจริงวะ จักเริ่มมันแผงฤทธิ์ เฮ้ย ตุ้มอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่พี่มองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อโอ๊ยเชี่ย เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลำแสงเซเซียมโอ้โห ตัดผนึกมาร โอ้ my god ดุเดือดไม่เกรงใจใคร แข็งแกร่งแบบไม่เกรงใจไผ ตืดๆ Zero Beyond ดูเหมือนว่าผมจะเล่นหมดแล้วนะ หมายถึงตัวที่ผมทำหกดาวมาครับ ก็ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่นะไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มก็นาน เกมนี้มันต้องฟาร์มจริงๆนะครับ มันฟาร์มเยอะ ไม่ใช่ว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เลยแม่งโหดเกินบางที ยากเกินไป จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ล็อก ไม่ได้ login ไม่ได้ login เกมแล้วครับเนี่ย คือไม่ได้ login เกมเลยนะครับ เป็นอะไรที่ โอ้ ต่อไปเราต้องฟาร์มกีโจแล้วนะว่าดูทรงละ เอ้ไม่ใช่นี่เราต้องฟาร์มจี๊ดนี่หว่า ผมต้องฟาร์มจี๊ดนะครับ กีโจ คนต่อไปจะเป็นใครบ้างก็เอาไว้ค่อยดูกัน เออรู้สึกว่ามันจะหมดแล้วนะ เออ เหลือ เหลือจี๊ดกับกีโจนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะ เออ กาชาครับ ผมต้องการมากนะครับ ต้องการมากอะไรรู้ ต้องการอะไรรู้ไหม เอาไม่ใช่ ผมต้องการไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย มึงไม่ยอมห่อให้กูเลย มันต้องมีสิวะ ไม่มีมึงจะเอาใส่ตู้หาพ่องเลย ใช่ไหมเออ มีแต่เศษเข้ามาน่ะ สปาราดแก๊สคีบัต ว่า มันไม่ควรเอาใส่ตู้นะครับ เพชรก็มาเปิดทิ้งเถอะครับ ไม่สนใจหรอก ผมไม่สนใจเพชรหรอกเอาจริง อัปเดตมาใหม่ก็อะไรก็ช่างมันนะครับ กูไม่สนใจละ โหนก ทำไมมันได้แต่สิ่งของที่ไม่จำเป็น เพราะว่ากูได้หมดแล้ว โทริเกียก็มาวะไอ้เหี้ย โหดเกิน ได้แต่เศษนะครับ คือเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะครับ What the fuck fuck you เลย ใช้คำว่า fuck you เลยนะครับ แม่งต้องเติมจริงด้วยไอ้ อุลตร้าแมนแซดเบต้าสแมัชก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อ ต้องซื้อที่ไหนแล้วนะครับ มันหายแล้ว โอเค แค่นี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ตอนที่ได้อุลตร้าแมนมาแล้วกัน อุลตร้าแมนจีกับกีโจนะครับ ไฟฉายก็เริ่มดับแล้ว ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ